พี่ครับผมไม่รู้จะเอาขวดนี้ไปขายที่ไหน ผมเอามาแลกกับข้าวสารได้ไหมครับ
นี่ขวดอะไรเนี่ยฮะ บ้าหรือเปล่า ไม่ได้ ไปไกลเลยจะเตะแม่ง
เข้าได้แล้วครับแม่
ลูกกินก่อนเลย
ไม่เป็นไรครับผมยังไม่หิว
แม่ขอโทษนะ ที่หนูไม่ได้เรียนหนังสือเหมือนเด็กคนอื่นๆ แถมยังต้องมาดูแลแม่อีก ถ้าบ้านเราไม่เป็นแบบนี้ ลูกคงได้ไปเรียนหนังสือเหมือนเด็กคนอื่นๆ
ไม่เป็นไรครับแม่ อย่างน้อยแม่ก็ให้กำเนิดผมมา ส่วนเรื่องเรียนไม่เป็นไรครับ รีบกินครับจะได้กินยา พี่ครับผมไม่รู้จะเอาขวดนี้ไปขายที่ไหน ผมเอามาแลกกับข้าวสารได้ไหมครับ
นี่ขวดอะไรเนี่ยฮะ บ้าหรือเปล่า ไม่ได้ ไปไกลเลยจะเตะแม่ง
พี่ครับผมเอาขวดนี้ไปแลกกับข้าวสารได้ไหมครับ
อีนี่มึงลูกไอ้จูนี่เหม็นก็เหม็น
พี่ครับผมเอาขวดนี้มาแลกกับข้าวสารได้ไหมครับ
เด็กนี่น่าสงสารนะ ได้สิ รอพี่แป๊บนะ
ได้ครับ
นี่ พอไหม
พอครับขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับ
ไม่เป็นไร
นี่ครับขวด
เด็กนี่มาจากไหนวะ คนบ้านไหนวะ ลองตามไปดูดิ
อีจู นี่มึงสอนลูกมึงยังไงเนี่ย เที่ยวไปขอข้าวชาวบ้านเขาเนี่ย เหม็นก็เหม็นเหมือนมึงไม่มีผิดเลย ต่อไปอ่ะก็อย่าปล่อยให้ลูกแกออกไปอีกละ โอ้ย
ไม่เป็นไรครับ ทำไมถึงร้องไห้
ลูกโกหกแม่ทำไม
โกหกอะไรเหรอครับ
ก็ลูกบอกว่าลูกไปเล่นกับเพื่อน แต่จริงๆลูกไปเก็บขวดไปขายใช่ไหมไปแลกข้าวสารมาใช่ไหม แล้วข้าวสารเนี่ย ลูกก็ไปแลกมาใช่ไหมลูก ทุกอย่างมันเป็นความผิดของแม่เอง แม่ทำมาเป็นแบบนี้ แล้วหนูก็ไม่ได้เรียนหนังสือเหมือนเด็กคนอื่นๆ
แม่ครับแม่อย่าคิดมากนะครับยังไงผมก็รักแม่
แม่เป็นความผิดของแม่เองแม่ขอโทษ แม่ขอโทษนะ
ขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจมาแอบดูนะครับ พอดีผมเห็นน้องเขาไปขอข้าวสารครับผม
เขาไม่ทำอะไรรบกวนคุณหรือเปล่าคะ
ไม่นะครับน้องเขาเป็นเด็กที่ดีมากเลยครับ
โห ผมเข้าใจทุกอย่างแล้วครับ ต่อไปนี้ผมขออาสามาดูแลพี่กับน้องนะครับ ผมอยากให้น้องเขาได้เรียนหนังสือเหมือนกับเด็กคนอื่น ส่วนพี่ผมก็จะพาไปรักษาให้หายนะครับ เพื่อวันข้างหน้าพี่จะได้ดูแลน้องเขาได้ครับ
รบกวนคุณหรือเปล่าคะ ไม่ดีมั้ง
ไม่ครับพี่ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายอ่ะ ผมจัดการให้เอง พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ขอบคุณคุณมากนะคะ แม่ขอโทษ แม่ภูมิใจในตัวลูกมากเลยนะลูก
แม่ไม่ต้องร้องไห้นะครับ
<laughs>